มา <laughs> เราอุตส่าห์เอากระใส่กระถาง นี่ นิดเดียวเอง นี่นิดเดียวเอง พอเรามาเปลี่ยนกระถางนะโหได้เต็มกระถางเลยแถมสวยด้วยนะคะ เห็นไหมคะ สวย ค่ะเช้านี้ฝนยังไม่ตกนะ รีบออกมาทำ กระถางต้นไม้ นี่ชายชนเห็นไหมคะ พอเขาสมบูรณ์เต็มที่เขาก็เกิดเห็นไหมคะ ต้นหนึ่งมี มีหลาย หน่อ เยาะแยกออกมาเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะเขาก็จะเป็นพุ่มสวยงามเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เขาก็จะเป็น อันนี้สวยงามกว่าเพื่อนเนี่ย อันนี้ค่ะ นี่เกิด หนึ่งต้น สองต้นสามต้น เอออันนี้ต้นอะไรเนี่ย แล้วก็ไออีกกระถางหนึ่งยังไม่งอกเท่าไหร่นะคะ เห็นไหมคะ นี่สีสดใสสวยงาม แต่ต้นนี้สวยมากนี่ค่ะนะคะชายชน อันนี้กระถางเขาพอดีแล้วนะคะ ไม่ต้องแยกนะโตไปได้อีกเยอะๆจนเต็มกระถางก็ยังไม่ต้องแยกนะคะ สำหรับต้นนี้นะคะต้องแยกนะใบเขาใหญ่กว่ากระถางมาก โหยุงยุงเยอะเดี๋ยวพี่ตู่ไป เอายากันยุงมา มาทาก่อนโอ้ยุงเยอะมากเดี๋ยวรอสักครู่อันนี้คืออ่า สวยมากค่ะเนี่ย ชื่อว่าอะไรเนี่ย เดี๋ยววันนี้พี่ตู่จะเปลี่ยนกระถางตัวนี้นะคะ นี่ ธาตุบางแก้ว ซื้อมา เนี่ยธาตุบางแก้วสวยมากแต่กระถางเขา ไม่สมดุลเห็นไหมคะถ้าเราใส่กระถางเขาก็ยิ่งจะโตกว่านี้นะคะ นี่ธาตุบางแก้วสวยมาก เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปลี่ยนกระถางกันนะคะ เดี๋ยวพี่ตู่ไปเอายากันยุงมาทาก่อน เดี๋ยวยุงกัด ค่ะเช้านี้ฝนยังไม่ตกนะ รีบออกมาทำ กระถางต้นไม้ นี่ชายชนเห็นไหมคะ พอเขาสมบูรณ์เต็มที่เขาก็เกิดเห็นไหมคะ ต้นหนึ่งมี มีหลาย หน่อ เยาะแยกออกมาเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะเขาก็จะเป็นพุ่มสวยงามเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เขาก็จะเป็น อันนี้สวยงามกว่าเพื่อนเนี่ย อันนี้ค่ะ นี่เกิด หนึ่งต้น สองต้นสามต้น เอออันนี้ต้นอะไรเนี่ย แล้วก็ไออีกกระถางหนึ่งยังไม่งอกเท่าไหร่นะคะ เห็นไหมคะ นี่สีสดใสสวยงาม แต่ต้นนี้สวยมากนี่ค่ะนะคะชายชน อันนี้กระถางเขาพอดีแล้วนะคะ ไม่ต้องแยกนะโตไปได้อีกเยอะๆจนเต็มกระถางก็ยังไม่ต้องแยกนะคะ สำหรับต้นนี้นะคะต้องแยกนะใบเขาใหญ่กว่ากระถางมาก โหยุงยุงเยอะเดี๋ยวพี่ตู่ไป เอายากันยุงมา มาทาก่อนโอ้ยุงเยอะมากเดี๋ยวรอสักครู่อันนี้คืออ่า สวยมากค่ะเนี่ย ชื่อว่าอะไรเนี่ย เดี๋ยววันนี้พี่ตู่จะเปลี่ยนกระถางตัวนี้นะคะ นี่ ธาตุบางแก้ว ซื้อมา เนี่ยธาตุบางแก้วสวยมากแต่กระถางเขา ไม่สมดุลเห็นไหมคะถ้าเราใส่กระถางเขาก็ยิ่งจะโตกว่านี้นะคะ นี่ธาตุบางแก้วสวยมาก เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปลี่ยนกระถางกันนะคะ เดี๋ยวพี่ตู่ไปเอายากันยุงมาทาก่อน เดี๋ยวยุงกัด เห็นนะคะ เราก็ไปได้กระถางยักษ์มาแล้วนะคะใหญ่มากเลย เอามาใส่นี่เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่ ดูสิ นู่นเห็นไหมคะ ดูกระถางนี่สิ โอ้โห ทีนี้เราก็ เอาดินใส่ลงไปนะคะ เปลี่ยนกระถางวันนี้เป็นกระถางใหญ่มากๆเลยนะคะ ฝนเดี๋ยวฝนจะมาเดี๋ยวเราจะอดนะคะ พี่ตู่ก็จะใส่ดินลงไปเลย ดิน ดิน ดินปลูกต้นไม้ธรรมดานี่แหละค่ะ เออ หมดแล้ว เดี๋ยวต้องไปซื้อใหม่ นี่ จริงแล้วเราจะต้องเอาดินก้ามปูนะ เดี๋ยวเราไว้ก่อน เดี๋ยวเราถึงมาผสม นะคะ ง่ายนิดเดียว ตัวนี้ก็ดินแกบนะคะ เจาะรูให้เขาว่างนิดนึงนะคะ แล้วเราก็เอาปุ๋ยลง พี่ตู่ก็เอาเอาทั้งปุ๋ยอินทรีย์ลงนะคะ เอาปุ๋ยอินทรีย์ลงนะคะ นี่ ปุ๋ยอินทรีย์ลงไป เราจะได้สวยๆ แล้วก็เอาปุ๋ย ละลายช้าอีก เพราะเขาเป็นกระถางใหญ่เนาะ พี่ตู่ก็ใส่สัก นี่นะคะ โรยไว้ เพราะเราไม่มีดินก้ามปูนะคะ เราต้อง ใส่ จากนั้นเราก็มาดูนี่นะคะ ธาตุบางแก้วสวยมาก เห็นไหมคะ เนี่ย สวยมากๆเลย จากนั้นเราก็ใช้มือนี่นะคะ ใช้มือสามนิ้ว สองนิ้วหนีบไว้นะคะ แล้วก็หัน นี่ด้วย นี่เห็นไหมคะ ต้นเขาใหญ่มาก นี่เห็นไหมคะ รากเขาเดินเห็นไหมคะ รากเขาแน่นไปหมดนะคะ เราก็ใส่ไว้เหมือนเดิม นี่ นะ แค่นี้เองค่ะ ง่าย สวยด้วย อย่าลืมนะ ต้น อ่า ต้นบอนสีเขาอยู่ที่น้ำนะ อืม เสร็จเรียบร้อย อันนี้พี่ตู่ก็ได้โห ต้นธาตุบางแก้วที่สวยงามมากๆเลย นี่เห็นไหมคะ สวยงาม นี่ค่ะ แล้วเราก็เอาเอาถาดมารองน้ำไว้นะคะ นี่ค่ะ สวยมาก นี่เห็นไหมคะ สวยมากๆเลย โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ต้นไม้แค่เราดูใจใส่เขานิดนึงว่าเขาชอบแบบไหนแค่นั้นเองค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ